มาแชร์สูตรเมนูที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำเยอะมากแล้วก็ขายหมดทุกวันเลยก็คือสโคนช็อกโกแลตฉ่ำๆของทางร้านค่ะสูตรนี้เป็นสูตรที่เราปรับจนลงตัวแล้วเผื่อใครอยากลองทำที่บ้านหรือทำขายก็ได้เหมือนกันนะคะ
นั่น ค่ะ สูตรนี้เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์
ส่วนสำคัญเลยคือการใช้วิปครีมเนย
และใช้ถ้าใช้วัตถุดิบเกรดดีๆ
เนื้อจะออกมาฉ่ำและหอมเนยมากค่ะ
ขั้นตอนแรกคือเราต้องผสมแป้ง
ผงโกโก้ น้ำตาลโซดา
เบกกิ้ง
ผงฟูและเกลือเล็กน้อยเคล้าให้เข้ากันนะคะ
คน
จากนั้นให้นำเนยเย็นใส่ลงไม่มีโถผสมให้ใช้มือบดเนยลงไปกับเนื้อแป้งเลยที่ร้านเราจะใช้โถผสมอันใช้ตะกร้อตีให้เนยและส่วนผสมของผสมปนกันจนเป็นเนื้อทรายเนื้อทรายแบบละเอียดละเอียดนะคะเข้ากันแล้วเราจะปรับเร็วของโถผสมให้แรงขึ้น speed สูงขึ้นนิดนึงให้เขาเข้ากันดีเลยค่ะ
ค่ะ ไป ของค่ะ อันนี้ ตี แห้ง เป็น พอเริ่ม ปรับ ส ให้
จากนั้นให้เอานมผสมวิปครีมที่เราเตรียมผสมของเหลวต้องเย็นนะค่อยๆใส่เป็นสายไปตีด้วยกันตีแค่พอเข้ากันที่เนื้อจับเป็นก้อนแล้วหยุดเครื่องทันทีนะคะการให้เขามีความฉ่ำเนื้อไม่แน่นจนเกินไปมีผงแป้งอยู่เทลงไปในโถเราใช้มือนี่แหละเขาเบาๆให้เข้ากันให้แป้งกระจายลงสมกับส่วนผสมอื่นๆนะคะร้านใช้เตาเด็กนะคะอบไฟสูงสิบเจ็ดนาทีนะจากนั้นก็มาชั่งสโคนที่ร้านเราจะชั่งอยู่ประมาณ
ค่ะ ที่ ไว้ คะ จะ ใส่ จะหยุด เราต้อง ฉ่ำ ไป อยู่ โถ ค่ะ เพื่อให้ ไป ที่ สูง นะ ค่ะ
เก้าสิบห้ากรัมไปว่าเราใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยประมาณ
ลืมบอก
หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะคะหรือไม่ใส่ก็ได้การให้สโคนมีความหอมและฉ่ำมากมีรสชาติที่ไม่แห้งจนเกินไปโนเลยใส่ช็อกโกแลตลงไปด้วยนะเรา warm เตาได้ที่แล้วเราก็เอาเข้าอบเลยค่ะประมาณ
จะใส่ เราต้อง มาก คะ
สิบเจ็ด นาทีหลังจากอบเสร็จแล้วเราจะมาปาดด้วยนูเทลใครที่ไม่ใช้นูเทลเอาช็อกโกแลตหรือช็อกโกแลตชิพไปละสโคนเนี่ยแหละค่ะจุ่มลงไปสักครึ่งร้านจะใช้โลตัสบิสคอฟคุกกี้โรยข้างบนนะเพื่อความหอมอร่อยคนทำไม่ยากนะเชื่อโน้ตว่าไปเลือกใช้วัตถุดิบดีๆ
หลัง หรือล่า ล่า เอาอะไร หนึ่ง ค่ะ คน คะ ออกมาอร่อยแน่นอน
ถ้าใครไม่อยากทำเองอย่าลืมแวะมาที่ Bake and Bar นะคะสโคนช็อกฉ่ำๆอบใหม่ทุกวันเลยค่ะ
คะ